อันนี้เราเข้ามาที่พักนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครือของ 3 โรงแรมนะคะ จะมีเป็นคีรีมายา มุติมายา แล้วก็อัตตาเลคไซด์รีสอร์ทนะคะ ของเราที่เราจะไปอัตตานี่เราจะไปซ้ายมือนะคะ ขับไปเรื่อยๆ นี่เข้ามาที่บรรยากาศภายในเครือโรงแรมแล้วนะคะ บริเวณโรงแรม ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ป้ายสีน้ำตาลข้างหน้านะคะ จะเป็นตัวอัตตา เราเลี้ยวซ้ายนี่เลยค่ะ ตรงที่รปภ.อันนี้ก็จะเข้าไปที่อัตตาเลคไซด์นะคะ เราอ้อมไปเลยค่ะ ขับรถอ้อมไป ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ของตึกต่างๆนะคะ แต่ว่าตัวล็อบบี้จะอยู่ทางด้านหน้านะคะ เราต้องขับอ้อมไป ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นทางสวนนะคะ ถนนแคบ แต่ว่าจะเป็นสวนสองทางนะคะ เราจะไปเช็คอินที่ล็อบบี้ก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเอารถมาจอดบริเวณตึกที่พักนะคะ ก็จะมีที่จอดรถตามตึกต่างๆนะคะ ที่เราจองวันนี้เนี่ยเราใช้โปรแกรมเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ก็จะได้ส่วนลดรัฐบาลจ่ายให้ 40% นะคะ แล้วเราจ่ายค่าที่พัก 60% นะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทางที่จะเข้าล็อบบี้นะคะ เป็นทางสวนกันเนาะ สองข้างนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงที่คนเดินออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทางล็อบบี้ เลี้ยวขวาแล้วเราไปจอดหน้าล็อบบี้เลย เดี๋ยวเราค่อยเอากระเป๋าลงนะคะเช็คอิน จอดก่อน วันนี้เรามาพักที่อัตตานะคะเลคไซด์ รีสอร์ท วันนี้ก็คือมาพักที่ตึก 5 นะคะ อันนี้หลังจากที่เราจอดรถแล้วนะคะ มันจะมีที่จอดรถอยู่นะคะ หลังจากจอดรถแล้วเราก็ขึ้นตึกนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ บรรยากาศ เดินขึ้นมาก่อน ตรงนี้จะมีเป็นทางเดินรอบอาคารได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรอบทะเลสาบ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินสามารถเดินไปทางซ้ายขวาได้นะคะ รอบทะเลสาบแล้วก็รอบตึกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ ตึก นะคะ อันนี้เป็นตึก 5 นะคะ มี 5 ชั้นนะคะ ทั้งหมด นี่เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนล็อบบี้นะคะ สามารถ นั่งได้นะคะ จะไม่มีพนักงานประจำนะคะ แล้วก็มีลิฟต์นะคะ ขึ้นตึก เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะคะ เราพักชั้น 3 วันนี้นะคะ วันนี้เรามาพักห้อง 5303 นะคะ ที่อัตตาเลคไซด์นะคะ เข้ามาดูในห้องนะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะมีเป็น ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นซิงค์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าโต๊ะทานข้าวนะคะ วันนี้เราพักเป็นห้อง one bedroom นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ เป็นห้องที่มี เป็น living room นะคะ หรือเป็นห้องรับแขกด้วยนะคะ สามารถเป็นนั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ออกไปที่ระเบียงข้างนอกได้ด้วยนะคะ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็จะมีเตียงนอนใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นหัวเตียงด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีเป็น อ่างอาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือน rain shower ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จากห้องนอนนะคะ ก็เป็นเตียงใหญ่ก็จะมี ทีวีด้วยนะคะ ทีวีที่อยู่ในห้องนอนนะคะ แล้วก็ออกไปตรงระเบียงนะคะ วันนี้ที่เรามาพักเป็นห้อง 5303 นะคะ ชั้น 3 ออกมาปุ๊บก็เป็นระเบียงนะคะ แล้วก็เป็นวิว ทิวทัศน์ สวยมากเลยนะคะ ก็จะวิวเป็น มีทะเลสาบนะคะ แล้วก็มีเป็น เรือนะคะ สามารถนั่งเรือได้นะคะ แล้วก็เป็นภูเขา รอบๆนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเดินเล่นได้ด้วยนะคะ รอบบริเวณของโรงแรม นะคะ อันนี้จะเป็นวิวจากห้องพักนะคะ 5303 ชั้นบนสวยเลยนะคะ เห็นภูเขาด้วย เห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วยนะคะ อันนั้นคือออกมาจากเตียงนอนใช่ไหมคะ มีเป็นโซฟา นั่งข้างนอกได้ แล้วก็มีเป็นโต๊ะเล็กๆนะคะ นั่งได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านในฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เป็นห้องที่เราเข้ามานะคะ เป็นห้องนั่งเล่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูทีวีก็จะมีทีวีข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นซิงค์นะคะ มีตู้เย็นนะคะ มินิบาร์ต่างๆ ก็คือทานได้ฟรีนะคะ แล้วก็นั่นก็เป็นทางเข้ามานะคะ นี่จะเป็นห้อง Connect Room นะคะ ถ้าเป็น two bedroom เนี่ยก็จะมี 2 ห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ จากด้านในห้องนะคะ มาดูตรงมินิบาร์นะคะ ว่าเขามีอะไรให้เรากินฟรีบ้างนะคะสำหรับห้อง one bedroom นะคะ ก็มีเป็น welcome drink นะคะน้ำดื่มเป็นเหมือนอัญชันมะนาวให้2แก้วนะคะ แล้วก็มีเป๊ปซี่นะคะ มีน้ำส้มน้ำผลไม้นะคะ น้ำฝรั่ง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมินิบาร์พวกนี้กินได้หมดเลยนะคะ มีชากาแฟนะคะ แล้วก็มีเลนะคะ น้ำดื่มก็ขอเพิ่มได้นะคะ